โปรตีนรั่วค่า จี เอฟ อาร์ หรือเป็นเบาหวานก็ตามมาที่นี่อนาคตไม่อยากฟอกไตค่ะ ทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของค่าของการฟอกไตหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ให้มาปรึกษากับมารักษาที่นี่ได้ค่ะ เพราะว่าสัพยะคลินิกเนี่ยมีคุณหมอที่ชำนาญแล้วก็คือทำให้ผลการรักษาดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับหมออัญวุฒินะครับ หมอเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ วันนี้หมอไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านเป็นสุภาพสตรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแขกรับเชิญที่เป็นสุภาพสตรีนี้จะมาพูดอะไรให้เราฟังนะครับ เดี๋ยวยังไงขอแนะนำนะครับ พี่ดาวเรืองนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนที่พี่จะมาดูแลนะครับสุขภาพเนี่ยเดิมเนี่ยพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมนะครับพี่พี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ก็ ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือทำงานมาที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปตรวจร่างกายมาเป็นระยะเวลา สิบ ปี ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของค่าของ ค่าของไต แล้วก็ค่าของโปรตีนในปัสสาวะค่ะค่ะ
ในเลือด อ่าครับ
บวกสองนะคะ ซึ่งพอมารักษาที่นี่แล้วเนี่ยประมาณ หก เดือนก็ค่าก็อยู่ที่เป็น negative แล้วค่ะ
จากเดิมที่โปรตีนที่เคยสูงนี่สูงเท่าไหร่ครับเพราะว่าปกติมันจะมีเรื่องของบวกเทรดและบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่
คือ จากเคยบวกหนึ่งแล้วก็ไปบวกสอง
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ลงเลยค่ะ พอมารักษาที่นี่มาตรวจร่างกายที่นี่คุณหมอก็เลยเออพบว่ายังบวกสองอยู่ก็เริ่มการรักษานะคะ ก็ทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยค่าของโปรตีนเนี่ยก็อยู่ที่ negative แล้วถ้าอัตราการกรองเนี่ยก็จากของเดิมเนี่ยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจากแลบนะคะก็อยู่ที่ประมาณ
อืมอยู่ว่าเริ่มไป
ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด มาตลอดหลายเป็นสิบปีอะค่ะ
ครับ
พอมารักษาที่นี่แล้วได้รับสารอาหารก็ทำให้ขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า
อืม
ค่ะ
ก็ใช้ระยะเวลาไม่นาน
ไม่ไม่นานค่ะ จากสิบปีเนี่ยจะเหลือหกเดือนนี่ถือว่า
อืม ก็ ก็ดีเนาะก็ถือว่าดีขึ้นนะเพราะ
ดีค่ะ เพราะว่าเหตุที่มาที่นี่เพราะว่าอนาคตไม่อยากฟอกไตค่ะ
อืมครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เหตุที่ปัจจัยที่ทำให้เราเกิดเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ได้หายเหตุเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เซลล์เราทำงานได้ไม่ปกติเพราะงั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในในทางปฏิบัติของเราหรือเราก็มองว่าอะไรที่เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ไตพี่ทำงานได้ไม่ดีถูกไหมครับถึงมีโปรตีนรั่วออกมาเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดการโปรตีนรั่วออกมาแสดงว่าไตมันเริ่มเสื่อมสภาพ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมทั้งอัตราการกรองที่มันลดน้อยลงปกติปกติอัตราการกรองเนี่ยต้องมากกว่า เก้าสิบ ซีซีต่อนาทีคูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตารางเมตรของพื้นผิวของตัวเรานะเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีสารหนูมีเรื่องของตัวโลหะหนักที่ที่ปวกเป็นสารหนูเนี่ยนะครับอนุมูลอิสระนะครับการดื่มน้ำไม่ดีมีว่าเรื่องของเบาหวานมีว่าเรื่องความดันเนี่ยไตมันจะเสื่อมได้
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับพอไตเสื่อมได้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็มาดูว่าเออเป็นเหตุปัจจัยอะไร
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้พี่ดูดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยหมอ
ค่ะค่ะ
พยายามที่จะบอกทุกครั้งนะครับว่าการรักษาเนี่ยมันมีอยู่ห้าส่วนส่วนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับหมอช่วยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่จะกินอะไรนอนยังไงออกกำลังกายหรือไม่มีความเครียดมากน้อยแค่ไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ต้องทำเพราะงั้นไอ้ผลที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะฝีมือหมอแต่เป็นเพราะฝีมือคนไข้ในการที่ปฏิบัติตัวว่าฉันจะต้องกินน้ำยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินเค็มได้ไหมเค็มได้แค่ไหนอะไรประมาณนี้อาหารมันนะครับเป็นไงมีการออกกำลังกายดีมากน้อยแค่ไหนแล้วโดยเฉพาะเรื่องความเครียดนะครับความเครียดทำให้ปัญหาของไขมันในเลือดสูงขึ้นทำให้ความดันสูงขึ้นเรื่องของน้ำตาลสูงขึ้นเรื่องอนุมูลอิสระสูงขึ้นเรื่องของสารอักเสบสูงขึ้นเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่พี่ทำได้เนี่ยผลก็จะเป็นอย่างที่พี่บอกนะครับ
ค่ะ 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 ก็ได้ปฏิบัติตามที่คุณหมอแนะนำนะคะก็คือหนึ่งก็ทานน้ำเยอะๆจากของเดิมเนี่ยทานน้ำน้อยนะคะก็จะมีส่วนทำให้ไตมีปัญหานะคะเราเองเป็นคนไข้เราก็ต้องปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำซึ่งผลก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ครับ ครับ อ่าใช่ เราเราพูดถึงเรื่องของโรคที่เป็น โรคที่ไม่ได้ติดต่อถูกไหมครับในภาษาอังกฤษคือ
ใช่ค่ะ
เอ็น ซี ดี เนี่ยนะครับเป็นไงปัญหาคือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนที่มาดูแลสุขภาพหรือคนไข้เนี่ยนะครับได้รับการดูแลโดยที่ให้คำแนะนำไปปฏิบัติได้อย่างพี่ดาวเรืองเนี่ย
ค่ะ
หมอว่าอย่างน้อยเนี่ยครับมันจะป้องกันเรื่องของการที่ทำให้ไตเราเสื่อมเรื้อรังแล้วก็เป็นปัญหาของการล้างไตถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
นะเพราะงั้นตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับเผื่อว่าคนไข้สนใจดูว่าเอ๊ะค่าไตเรายังไม่ดีนะครับจะทำยังไงนะครับมามาดูแลเหตุปัจจัยที่มันทำให้เกิดแล้วเราก็มาช่วยกันนะครับผลการจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมอยากให้พี่ดาวเรืองฝากกับท่านผู้ชมดูว่าเนี่ยพี่จะฝากอย่างไรบ้าง
ก็ทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของค่าของการฟอกไตหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ให้มาปรึกษากับมารักษาที่นี่ได้ค่ะเพราะว่าสัพยะคลินิกเนี่ยมีคุณหมอที่ชำนาญแล้วก็ดูแลเรื่องเรื่องแบบนี้ทำให้สุขภาพดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โปรตีนรั่วนะคะแล้วก็ค่า จี เอฟ อาร์ หรือเป็นเบาหวานก็ตามมาที่นี่ ก็คือทำให้ผลการรักษาดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ดาวเรืองด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ